เดี๋ยวอ้าปากเลยนะครับ
อ๋อถอดเลยกับค่ะได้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 
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ หมายถึงอ้าวเวีย มา ชั่งน้ำหนักเลย
สามสิบโลครับ
สามสิบ เอ้า
ยายารู้สึกตัวฮ้อนขนาด ถ้าจะเป็นไข้
ไม่ใช่แล้วเวีย เวลาชั่งน้ำหนักเนี่ยมันต้องยืนขาทั้งสองข้าง
ผมยังครับผมว่าสามสิบเปิดปากนะครับผมสะดวกอย่างอีก ไม่
เวีย
ไม่ช่างครับ
เวีย
ไม่ไม่ช่าง
ไม่ชั่งก็ปกติดีนี่
บอยายารู้สึกตัวฮ้อนขนาดบ่เจือ กับพอแหละ
รู้สึกถึงเหงื่อเนี่ยแหละนี่ เราไปตากแดดมาเหรอ ช่าง ไหนเยอะเว้ย
เวีย จะไปดื้อนะ
ปีน
อู้กันไว้ละ เวลาอยู่ต่างนอกจะไปดื้อนะ
ครับ
กะแล้วว่าต้องเป็นแบบเนี้ยผู้ใหญ่บ้านเขาเลยส่งผมมาช่วยคุณ ลุงผางครับ ก่อนตรวจเนี่ยให้ลุง ชั่งน้ำหนักก่อนเลยครับ
เออเครื่องนี่ส่ายไปส่ายมาเนี่ย พอแล้วเมาหัวขนาดเนี่ย
ผมว่าเครื่องไม่น่าจะมีปัญหานะลุง ลุงน่าจะมีปัญหามากกว่า เอานี้ดีกว่าคุณอย่าเพิ่งชั่งเลยเดี๋ยวคุณให้ลุงนั่งก่อนแล้วกัน เฮ้ย
สวัสดีครับหมอ
ทางนี้ลุง
ฮะอยู่ทางเพกับบอกบอก
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคลุงเดี๋ยว ลุงอ้าปากหน่อยนะ กินละมุดหึงเลยลุง นี่ เมาแต่หัววันเนี่ยเออเนี่ย
มันเมินไหนเตื้อครับ สั่งสรรค์กับเพื่อนก็ฝุ่งมาได้
มันเมินเตื้อที่ไหนลุง ผมหาลุงกินทั้งวันเลย
โอ้ครูนี่ก็หูตาลเนาะ
ผมอยู่ตั้งเพ่ลุง
เอา ให้ย้ายครูมาอยู่ตรงเพเนี่ย
อ้าวคุณ เดี๋ยวคุณเอาคนไข้คนต่อไปมาได้เลยนะ
เดี๋ยวดิคุณ ไม่กินข้าวเที่ยงหรือไง ผู้ใหญ่บ้านเขาฝากข้าวมาให้เนี่ย
คุณกินก่อนเลย เดี๋ยวเพราะว่าผมจะตรวจต่อ
ถ้างั้น เดี๋ยวผมช่วยตรวจด้วยแล้วกัน
คุณจะกินก่อนเลย เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย ต้องหัดกินข้าวให้เยอะๆนะรู้ไหม ถ้าไม่กินข้าวเนี่ย จะเอาแรงที่ไหนไปทำงานล่ะฮะ
แล้วคุณน่ะ ยังไม่กินข้าวแต่เช้าเลยไม่ใช่หรอ แล้วจะเอาแรงจากไหนทำงาน
โอเค งั้นถ้าผมกินข้าวเนี่ยก็จบเนาะ โอเค อันนี้ข้าวผมใช่ไหม อันนี้ ไม่มีไข่เจียวเหรอ
อันเนี้ยผู้ใหญ่บ้านเขาทำมา มันจะไปมีได้ไงคุณ
เอาจริงๆนะ คือ อาหารบ้านผู้ใหญ่อะ มันก็อร่อยนะ แต่ผมว่ามันเผ็ดไปหน่อยอะ พูดตามตรงแล้วเนี่ย ผมว่า ข้าวไข่เจียวที่คุณทำให้อะ มันดีต่อใจกับผมมากเลยนะ
พูดซะเวอร์เชียว รีบไปกินข้าวกันได้แล้ว รีบทำงานต่อไม่ใช่ไง
โอเค ไป
จนได้มาพบเธอตรงที่กลางทางแค่เพียงเท่านั้นฟ้ามันก็สว่าง